เก้ากับหกนี่มาโอ้เป็นแถวเลยล่ะ <laughs> แต่ว่าส่วนมากแล้วก็เห็นมาบนหลายกว่าได้ค่ะท่านผู้ชมเห็นมาบนหลายกว่าสำหรับหกกับเก้า อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางค่ะเป็นแค่แนวทาง สำหรับจับคู่บนของงวดวันที่หนึ่งสิงหา งวดที่ผ่านมาเขาผ่านมาเหรอผ่านเนาะ <laughs> ลืม งวดที่ผ่านมาเขาผ่านมาอยู่ค่ะท่านผู้ชม อ่า ใช่แล้วอ่านหนังสือเขานะ <coughs> จับคู่บนมันจะมีอะไรเขาไปดูก่อนค่ะท่านผู้ชมเขาไปดูก่อน อ่า จับคู่บนงวดที่ผ่านมาค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ เอ่อเน้นมาที่สี่กับแปดสี่กับแปดค่ะแอดเน้นไปที่สี่ค่ะเน้นไปที่สี่จับคู่ที่สี่หกสี่เจ็ดแล้วก็สี่สอง อ่ากระพานไปที่สี่สองค่ะ บ่สวยหรอกค่ะบ่สวยแต่ว่าจำใจคิดว่าสิเอาลงสิเอาขึ้นสิเอาลงก็เอาขึ้นอยู่สำหรับอ่าสี่สองค่ะ <laughs> แต่ว่าในสูตรมันทันมีค่ะท่านผู้ชมในสูตรมันมี อ่า สำหรับงวดนี้เขาจะผ่านหรือบ่ผ่านเขากลับมาเบิ่งกันว่าอ่าสายบนเขาจะมีตัวใดบ้างเขาก็ไปเบิ่งกันหรอกค่ะเนาะ อ่าดับบนค่ะ ไปที่แรกเลยคือดับบนดับบนดับไปที่เจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดอันนี้เป็นแค่แนวทางดับ เป็นแค่แนวทางสายดับเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมดับไม่มีในกองฉลาก <laughs> ท่านไหนชื่นชอบหยิบมาใส่เราดับคุณเด่น เอาไปใช้ได้ค่ะ เราดับคุณเด่นเอาไปใช้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าเลขดับนี่ก็คือดับใน สายอันนั้นเขาซื่อๆค่ะในสายตารางเขาซื่อๆสายสูตรของเขา ครบบน ครบบนที่แอดจับไปกันอยู่ในนี่แหละค่ะท่านผู้ชมอยู่ในครบบนนี่แหละ แอดจับอยู่ก็คือวินในนี่ถ้าใดที่ไม่ชอบได้แอดจับคู่ค่ะมองไปอ่ามองไปในตารางได้เลยอันนี้สายบนหรือว่าครบบนค่ะครบบน ครบบนก็อยู่ที่สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองแอดเด่นไปที่สองแล้วก็หกค่ะสองแล้วก็หกอ่าหนึ่งนี่แอดเทผิดค่ะ แอดเทผิดก็เลยยังพาเราออกอ่าเด่นไปที่หกกับสอง แต่ว่าเน้นไปที่หกอาจจะเป็นหกยังมองใส่เลยค่ะใส่มุมเลยค่ะมองยิงใส่มุมเลยค่ะที่หกสี่หกศูนย์หกสองหกหนึ่งแบบนี้ยิงได้เลยค่ะท่านผู้ชม อ่าหรือว่ามากหลักสี่ก็จะเป็นที่สี่สองมันเป็นตัวเก้าบ่สี่หกอ่าสี่ศูนย์มองไปค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือสายบนอ่าเป็นอย่างคือให้เบิ่งตารางนี่ก็คือเขาจับไปตามตารางนี่แหละค่ะท่านผู้ชมอ่าเขาจับตามตารางนี่แล้วเขาก็ไปเบิ่งว่าอีกตารางหนึ่งที่จับคู่มันชนกันตัวใดละแอดก็จับเอาตัวนั้นค่ะ อืม สำหรับเด่นบนค่ะ เด่นบนของงวดวันที่หนึ่งเอ่อสิงหาค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหา เด่นบนเด่นไปที่สี่กับหก สี่กับหกระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน เอ่อแอดถึงบอกว่าเนี่ยค่ะสถิติเราที่มาเนี่ยก็คือหกกับสี่น่ะ มาบ่อยที่สุด มาทุกงวด สำหรับอ่าหนึ่งกันยาค่ะสำหรับหนึ่งสิงหา หนึ่งสิงหาหกกับสี่มาทุกงวดเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ไปเบิ่งย้อนสถิติได้ค่ะเอ่อสายวิ่งกับแอดก็เน้นไปที่สี่ค่ะเน้นไปที่สี่ เน้นไปที่สี่รองที่หกหรือว่ากันที่เก้าค่ะ อ่าเจ้าก็มาได้ดีได้หกกับเก้าว่าจันว่าค่ะเราคนว่าคอมเมนต์มา สังเกตบางเรื่องของของเจ๊เอี้ยงเนี่ยมีตั้งแต่หกกับเก้า <laughs> เอาหกกับเก้ามันมามันก็บ่พลาดได้ละค่ะท่านผู้ชมก็ยังว่ามันได้แบบนั้นเนาะ <laughs> มันได้แบบนั้นแอดก็เฮ็ดไปแบบนั้นค่ะ เอ่องวดที่ผ่านมาน่ะจับคู่ล่างกัน เอ่อเขาเน้นไปที่สี่เก้าโอ้ยสี่เก้าน่ะมักหลายค่ะเอ่อไปหยิบจับลอตเตอรี่มาก็ฝันดีใช่ป่ะท่านค่ะท่านผู้ชมไปออกออมสินสี่เก้าโอ้ย <laughs> ก็เพราะเป็นฝันดีคักเนาะ <laughs> เอ่อสำหรับแนวทางมานะสายจับคู่ สายจับคู่นะแอดก็จะมาเล่าความฝันของอ่า ความฝัน อันเสริมให้น้ำค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าความฝันเสริมอ่ะ บางคนก็จะอาจจะชอบชอบความฝันเนาะค่ะเนาะ สายจับคู่บนค่ะ มืดไหมละฟ้า <laughs> สายจับคู่บนกันล่างค่ะบนกันล่างค่ะ จับคู่บนกันล่าง เด่นมาที่สี่กับหก สี่กับหกแอนเน้นไปที่สี่นะคะเน้นไปที่สี่ลองที่หกกันที่เก้าค่ะ อันนี้ก็คือใส่จับคู่ มันล้ม อ่ามันล้มนิดนึงค่ะ หลักสี่ก็จะมีที่ อ่า สี่หกสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่หกสี่ศูนย์สี่หนึ่งแอดวงกลมไปที่สี่หกระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันอาจจะเป็นสี่เก้า อ่าแต่ตามความคิดของแอนแอดคิดว่าสี่เก้าสี่หกจะมาทั้งบนทั้งล่าง มันจะผ่านหรือไม่ผ่านเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับการจับคู่นะเพราะว่าแอดคิดว่ามันจะเป็นทั้งสี่บนแล้วก็สี่ล่าง อ่าสายหกค่ะสายหกอ่าหกหนึ่งหกสองหกเก้าค่ะหกหนึ่งหกสองหกเก้าไปได้ทั้งบนไปได้ทั้งล่างแต่ว่าส่วนมากแล้วมาบนค่ะเป็นสูตรบน แต่ว่าถ้าเบิ้ล ถ้าเบิ้ลจะเป็นที่สี่สี่และก็หกหกค่ะถ้าเบิ้ลจะเป็นที่สี่สี่แล้วก็หกหก เป็นยังแอดถึง ชอบซีนบ่ค่ะท่านผู้ชมก็คือซีในตารางของเขาเนี่ย มันกระเด็นมันกับบ่ได้ดับพร้อมค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ดับแต่ว่าหกนี่กระเด็นแต่ว่าแอดเฮ็ดเป็นหกที่มามาเด่นน้ำกันแล้วก็มาจับคู่กัน อ่าสี่กับหกมาจับคู่กันเนี่ยเป็นสี่หกหกสี่กันที่เก้าสี่สี่เก้าค่ะท่านผู้ชมก็คือฝันค่ะท่านผู้ชมจะมีคนฝัน อ่าคนนี้น่ะฝันแม่นค่ะฝันแม่นแต่ว่าฝันว่าเป็นตัวเลข ฝันว่าเป็นตัวเลข เอ่อเราเคยฝันที่แอดลงคลิปครั้งหนึ่งที่ เอ่อที่เราฝันงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคม แล้วฝันตองวดตั้งแต่วันที่สิบหกอ่ามิถุนา แล้วฝันว่าไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้านอ่าหมู่บ้านนะคะท่านผู้ชม คือหมู่บ้านบ้านเลขที่หมู่หมู่นะหมู่ที่สี่ค่ะหมู่ที่สี่ หมู่ที่สี่บ่มีทับบ่มีหยังค่ะก็คือหมู่บ้านนั่นน่ะหมู่ที่สี่ แอดก็ไปตีเป็นเอ่อผู้ใดรูดสี่ก็รูดไปเลยค่ะท่านผู้ชมกันเลยแอดก็เลยเอ่อไปจับที่สี่ศูนย์กับสี่สี่แต่ว่ามันออกที่สี่หกค่ะท่านผู้ชมออกที่สี่หก เอ่อเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เราฝันอีกค่ะท่านผู้ชมสำหรับคนนี้นะคะท่านผู้ชมบ่แม่นลุงแหล่หลังบ่แม่นเจ้ คนฝันค่ะเป็นคำล่า เป็นคำล่าเป็นคนที่ฝัน แล้วค่ะแกก็ฝันแม่นพร้อมกับฝันแม่นแล้วว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วฝันแล้วเราว่าฝันเหมือนเดิมเลยค่ะท่านผู้ชมฝันเหมือนเหมือนเดิมเลย เหมือนงวดนั่นเลยค่ะท่านผู้ชม เอ่อเหมือนงวดที่เอ่อว่าไฟไหม้บ้านเลย มันไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งเนี่ยไฟไฟไหม้หมู่บ้าน ไหม้ทั้งหมู่บ้านแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อ่าคือคือเมื่อคืนนี้เราก็ฝันแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเราฝันนะมันจะบ่ไปตำลาวจะบ่ไปแนวอื่นเราจะไปรัฐบาลไทยอย่างเดียว เราฝันว่าไฟไหม้หมู่บ้านอีกค่ะท่านผู้ชมหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยค่ะท่านผู้ชม หากันหาน้ำหาอย่างมัดสาดมอดไฟไว้ท่านค่ะท่านผู้ชมดับไฟเนาะ อ่าหมู่บ้านนี้หมู่เป็นหมู่อย่างกสิบาหมู่สี่คือเก่าค่ะท่านผู้ชม อ่าหมู่สี่ค่ะท่านผู้ชมหมู่สี่ อ่า มีสี่ตัวเดียวค่ะ มีสี่ตัวเดียว บ่แม่นหมู่สิบสามหมู่สี่ค่ะหมู่สี่จะไปใส่อย่างแอดก็จะเฮ็ดให้เบิ่งว่าถ้าสี่มา ถ้าสี่มางวดนี้ จะเป็นสี่อย่าง อ่านี่ค่ะ สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่แปดจะเป็นได้แค่สามหางนี่ค่ะ จะเป็นแค่ได้สี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่แปดค่ะ สำหรับเอ่อถ้าเป็นสี่มาค่ะ สำหรับความฝันเลยค่ะท่านผู้ชมมันก็ตรงกับอ่าของแอดก็คือที่สี่หก หกสี่แล้วก็สี่แปดค่ะท่านผู้ชมสี่แปดไปอยู่ล่าง แต่ว่าสี่หกนะไปอยู่บนอยู่ล่างก็มีคือกันกับสี่หก อันนี้ก็คือแอดถึงบอกว่าอ่ามันอาจจะเป็นสี่บนสี่ล่างเพราะว่าในสูตรเนี่ยมันเด่นสี่ล่างก็เด่นสี่บนก็เด่นสี่ค่ะท่านผู้ชม อ่านี่แอดก็อยากฝากไว้ให้พิจารณาเบิ่งว่าชื่นชอบตัวใดก็จังคอยหยิบจับนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางอ่ายังไงก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่ง ชื่นชอบตัวใดจังคอยหยิบจับค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ เด่นไปที่สี่ค่ะ วงกลมไปที่สี่หกหกสี่หรือว่าเก้าสี่สี่เก้าค่ะ ขอให้มันหมานขอให้เฮงขอให้ปังๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะสำหรับทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะท่านผู้ชม และกดติดตามให้ผู้ติดตามเขาเพิ่มขึ้นค่ะท่านผู้ชม ผู้ติดตามบ่บ่ได้เงินหรอกค่ะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่า คุณจะเห็นท่านจะเห็นสิ่งที่แอดลงทุกมือทุกวันค่ะท่านผู้ชม อ่ามันมานี่เฮงปังๆทุกผู้ทุกคนค่ะพ้อกันไหมพูดล่ะค่ะวันที่หนึ่งอ่าสิงหาเขาก็จะมาสรุปกันว่าอ่าตัวใดมั่งเนาะค่ะเนาะ มันมาในเฮงปังๆค่ะ